ไอ้ตาหลับบ่ล่ะ
บ่หลับ
อุ้ยเก่งจังเลยมาลูกมาสวัสดีค่ะ
ไป
ไปไหนมาลูก
ปลาอีกครั้งหนึ่ง
บายบายเหรอคะ
ขวดอยู่นั่นเด้
เดี๋ยวถือให้ถือช่วย
เอาใส่ในนี้เลยก็ได้ขา
ดูลงฝั่งนู้นลงฝั่งนู้นเลยไป
หนูลงฝั่งนี้ก็ได้ค่ะลูก
ขวดนมนั้นนะ
เสื้อ
เปิดได้ไหม
กระเป๋าตัวเองนะลูกเปิดตัวให้ ปลดล็อกเลยนะ
ใส่รองเท้าก่อน
เกือบไม่ใช้ลูก
เอาใส่ได้นั่นเลยลูกเอาไอ้ ผ้าด้วย ผ้าก็เอายัดใส่นี่เลยโอเคพาไปส่งกำลังกินข้าวกัน
ตุ๊กตาด้วยไหม
เอาตุ๊กตาน้องล่ะบูบูน้องอยู่ไหนน่ะ
กูพูดน้อง
แต่บูบูน้องมาไหนน่ะ เร็ว
เท้าหัว มาไปอันถือให้ก็ได้
เอาไปให้น้องหน่อยนะลาบูน้องน่ะหยิบให้น้องได้ไหม เร็ว
ระวังมือเด้อเพิ่นล่าง
ไปเอามาให้พ่อหน่อยไป เอาน้องจะร้องไห้ด้วยไปมาหยิบมาเร็ว
เอา ใส่ถุงมาแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียว เร็ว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 
ไปที่อะไรได้นะ
ไอ้ยาบ้านใครเนี่ยโอ้ย
รองเท้า ไปเลย
เป็นจั่งใดจ้า พี่น้องสาวบึงกาฬมาแล้วจ้าสาวบึงกาฬมาแล้ว เป็นจั่งใดได้เบิ่งคลิปน้องนาริตาน้องโตเกียวไป พ่อบิ๊กพาไปเที่ยวไปกินไอติม มีเวลา2 ชั่วโมงก็ยังดีเนาะจ้าพ่อบิ๊กไปรับลูกๆมาเล่นมากินมาเที่ยว พอให้ลูกๆดีใจ มื้อวานนี้น้องนาริตาให้ อยากไปนำแม่บ่ได้ไปนำแม่ก็ยังได้มาอยู่นำพ่อก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ความที่เด็กน้อย บ่ได้ไปนำแม่ได้มาเที่ยวกับพ่อก็ดีใจแล้วมื้อนี้ happy แล้ว แต่ว่าหลังจากที่ไปเที่ยวไปกินไอติม ไปซื้อของ2 ชั่วโมงพ่อบิ๊กก็ไปส่งบ้านแล้ว สาวบึงกาฬก็เอาคลิปตาฮักตาฮักของ พ่อบิ๊กน้องนาริตาน้องโตเกียวมาฝากแม่แม่ FC เด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้ารอติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าผู้ใดมักก็ฝาก